ขึ้น15 ค่ำเดือน 6แม้แต่วันดับขันธปรินิพพาน ก็เป็นวันขึ้น15 ค่ำเดือน 6ซึ่งในวันนี้ เป็นวันสำคัญยิ่งของชาวพุทธทั่วโลก โดยเฉพาะวันนี้วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร โดยการนำของพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระเทพสิทธิโสพล เจ้าวาดวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 8เป็นต้นเป็นประธาน และพระเดชพระคุณพระราชวชิราธร เจ้าคณะจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งจังหวัด และวันนี้พิเศษอย่างยิ่ง ได้รับเมตตาจากคณะธรรมยาตรา จากพระเดชพระคุณพระธรรมวชิรกวี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรีเจ้าวาดวัดพระนอนจักรี ได้เมตตา มาเป็นประธานในพิธี บำเพ็ญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ ในวันนี้ ในส่วนคฤหัสถ์นั้น ก็ขออนุโมทนาบุญ กับนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ในฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยท่านวันชัย ทองสวรรค์ และ เจ้าคณะแขวงคำม่วนสปป.ลาว พร้อมทั้งพี่น้อง จากสปป.ลาว ที่น้อมจิตน้อมใจมาบำเพ็ญกุศลจริยาสัมมาปฏิบัติ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เราเป็นชาวพุทธ เราจะได้ยินบ่อยๆว่า พุทธะ แปลว่ารู้ ตื่นเบิกบาน ชาวพุทธควรรู้และควรตื่นควรเบิกบาน รู้อะไร รู้สึกตัวบ่อยๆตื่นจากความลุ่มหลงมัวเมา และเบิกบานในการทำความดี เชิญทุกท่าน ได้ว่าพร้อมกันเพื่อจะได้นำไปใช้ไปสอนลูกสอนหลานว่า เราเป็นชาวพุทธ ควรรู้ควรตื่นควรเบิกบานในอะไร รู้สึกตัวบ่อยๆเชิญทุกท่านว่าพร้อมกันนะ รู้สึกตัวบ่อยๆ ตื่นจากความลุ่มหลงมัวเมา เบิกบานในการทำความดี เชิญทุกท่านว่าพร้อมกันหนึ่ง สอง สาม คนหลายพันคนนะโยม ได้ยินเบามากเชิญท่านผู้ว่าเป็นผู้นำเป็นต้นเป็นประธานและก็เจ้าแขวงคำม่วนนะรู้สึกตัวบ่อยๆ ตื่นจากความลุ่มหลงมัวเมา เบิกบานในการทำความดี อีกสักรอบโยมหนึ่ง สอง สาม
แล้วพอละ
ถ้าไม่ได้ก็สาธุดังๆพร้อมกันโยม อาตมาเชื่อแล้ว คำว่ารู้สึกตัวบ่อยๆก็คือว่า รู้